ความเชื่อที่ว่าทุกการใช้จ่ายต้องได้อะไรที่มากกว่าชอบจินิก จึงเป็นแพลตฟอร์มที่เกิดมาเพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่ผู้ซื้อสินค้าด้วยวิธีการนำต้นทุนทางการตลาดมาเปลี่ยนเป็นค่าคอมมิชชั่นให้แก่ผู้ซื้อสินค้าพิเศษไปกว่านั้นยิ่งมีผู้ใช้บริการในแอปพลิเคชันมากขึ้นเท่าไหร่ t อ p เจแ n i ก็สามารถรวมพลังของผู้ใช้งานทั้งหมดไปเจรจาต่อรองกับแบรนด์ชั้นนันต่างๆเพื่อให้ผู้ใช้บริการสามารถซื้อสินค้าและบริการในราคาพิเศษกว่าที่ไหนๆครับ นอกจากช็อปจิ n นิคจะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเพิ่มมูลค่าในทุกๆก,การซื้อสินค้าแล้วยังสามารถสร้างอาชีพให้กับทุกคนได้กับการใช้ a อ e พ a ิเคชั่นการตที่คุณสามารถทำงานผ่านแพลตฟอร์มของช็อปจินิคได้เลยซึ่งเหมือนคุณเป็นเจ้าของกิจการและทำให้คุณมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องผ่านช่องทางนี้ยิ่งกว่านั้นคุณยังสามารถสร้างรายได้แม้ขณะที่คุณนอนหลับครับที่สาคัญคือนักธุรกิจช็อปจินิคไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเอง ไม่จําเป็นต้องมีหน้าร้านเพียงแค่ใช้มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นก็เพียงพอสําหรับการสร้างรายได้แล้วและตั้งแต่เราเปิดใช้งานแพลตฟอร์มช้อปจินิกขึ้นมานั้นเรามีนักธุรกิจช้อปจิ้นิกจานวนมากที่สามารถสร้างรายได้ผ่านช่องทางของเราไม่ต่ากว่าหลักหมื่นถึงหลักล้านบาทมากไปกว่านั้นสินค้าและบริการบนแพลตฟอร์มช้อปจินิกมีความหลากหลายเพื่อตอบโจทย์นักธุรกิจให้ได้เลือกซื้อหรือขายสินค้าและบริการได้อย่างไม่จํากัดพร้อมทั้งสามารถสร้างความมั่นใจด้วยการคัดสินค้า ที่มีคุณภาพทําให้สินค้าทุกชิ้นบนแพลตฟอร์มของชอปจนิกจะต้องมีใบรับรองแ,และฐานมนาตรฐานจากสถาบันชนั้นนาต่างๆตัวอย่างสินค้าเช่นสินค้าทางด้านความงามอาหารเสริมบํารุงผิวจากประเทศเกาหลีผลิตภัณฑ์บํารุงเส้นผมรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านเช่น,นกระทะหม้อไฟฟ้าหมออฟฟ้หมอทอดและน Mike ้ํามันที่ได้รับรองจากมออก,กหมอนยางพาราเกรดส่งออกเก้าอี้นวดไฟฟ้าที่ขายดีในประเทศเกาหลีบัตรเติม,มน้ำมันและสินค้าอื่นๆอีกมากมาย ถ้าตอนนี้คุณยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไงชอบจนิกพร้อมจะสอนทุกคนที่สนใจอยากทำธุรกิจให้มีความรู้ จากที่ทําไม่เป็นเลยจนสามารถทําเป็นอาชีพได้เพราะเราเชื่อว่าความรู้เป็นที่มาของรายได้ยิ่งมีความรู้เยอะยิ่งมั่นใจได้เลยว่าคุณจะมีรายได้อย่างแน่นอนพอพูดถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนอาจมีข้อสงสัยว่าสําหรับคนที่ทําไม่เป็นไม่มีความรู้หรือไม่เคยใช้ออนไลน์มาก่อนเลยจะทําได้ไหมจะยากเกินไปหรือเปล่าแน่นอนครับไม่ใช่เรื่องยากเพราะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ผมมั่นใจว่าคุณทาได้และถ้าคุณตั้งใจจริงคุณจะได้อาชีพ ในการทำธุรกิจออนไลน์ที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเพื่อไปเลี้ยงครอบครัวของคุณอีกช่องทางหนึง่งได้อย่างแน่นอนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจกับ s h o p จ i n i c เรามีระบบสอนงานที่เรียกว่า s h o p จ i n i c Academy ที่มีผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์ ที่ผ่านการทําธุรกิจและค้นพบวิธีในการสร้างรายได้มาช่วยสอนคุณตั้งแต่กระบวนการคิดเทคนิคการทําช็อปจนิกให้เป็นอาชีพที่ทําให้นักธุรกิจหน้าใหม่ทุกคนได้สุดยอดเคล็ดลับในการทํางานมากมายประสบความสําเร็จได้อย่างรวดเร็วและทําได้จริงถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเรียนรู้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นช็อปจินิกจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณ ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ได้อย่างแน่นอนครับ